เผยโฉมหน้าพระนางช่องเจ็ดอยู่เคียงข้างหนิงปณิตาในวันที่เจอมรสุมชีวิต ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนผู้จัดละครคนเก่ง อย่างหนิงปณิตาได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวหลังมีข่าวลือแยกทางกับสามีจินจรินทร์ธรรมวัฒนะ เธอยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ได้เซ็นใบหย่าสถานะเป็นสามีภรรยากันแต่กำลังคุยเรื่องเอกสารล่าสุด ยี่สิบหก เมษายน มุกดา นรินทร์รักษ์นางเอกช่องเจ็ดคนสนิทหนิงปณิตาได้ออกมาเผยว่า รู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่แล้วว่าเป็นยังไง เราพยายามชวนพี่หนิงไปนู่นไปนี่ ชวนไปเที่ยวให้เขาไม่ต้องอยู่คนเดียว ช่วยผ่อนคลายความเครียดช่วงนี้ เจอกันแต่ไม่ได้เจอกันบ่อย แต่เมื่อเจอกันเราก็อยู่ด้วยกันนานใช้เวลาด้วยกัน พี่หนิงกำลังใจดีคนรอบข้างรักพี่หนิงอยู่แล้วทุกคน ส่งพลังบวกให้พี่หนิง เข้มก็ส่งกำลังใจให้พี่หนิงตลอด หนูก็ให้กำลังใจพี่หนิงตลอดเช่นกัน ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอเป็นกำลังใจให้หนิงปณิตาด้วยนะคะ